ซ่อมเสร็จแล้วครับหลังจากที่ เรือนไมล์วีโก้ไม่ทำงานนะครับผม กลับมาทำงานปกติแล้วนะครับผม ครับเพื่อนครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนเรือนไมล์ Fortuner กันเนาะ ก็วีโก้นะครับก็คือเราจะถอดเหมือนกันหมดนะฮะ ไฟมืดนะแบบนะ คือ รถวีโก้ Fortuner ทุกรุ่นนะครับพอไมล์ใช้ไปสัก10 ปีหรือ15 ปีเนี่ย ไมล์ก็เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ตัวเนี้ยนะครับข้างในเนี่ยก็จะดับเนาะ นะครับ ตัวเนี้ย คุณผู้หญิงเองก็สามารถซ่อมได้นะครับ ปกติถ้าเราเปิดสวิตช์มันก็จะติดใช่ไหมถ้าเปิดอย่างเงี้ยแล้วมันดับเงี้ยก็แสดงว่า มันไม่ใช่นะครับผมเราต้องเปิดแล้วมันติดแบบนี้ อย่างเงี้ยถือว่าปกตินะครับผม เนาะ อันนี้ปัญหาคือมันเกิดจาก IC มันเสียอยู่ตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเอา IC มันเสียตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะถอดรอวิธีการถอดก่อนเนาะ นะครับโดยเราใช้น็อตเนาะ น็อตเนี่ย นะครับในการไขเนาะ ถ้าเกิดเพื่อน ไม่มีน็อตสั้นเนาะ เพื่อนก็ใช้กอกไอตัวตอกเนี่ยกอกเนี่ยครับผมต่อเข้าไปก็หมุนออกมานะครับต้องใช้น็อตสั้นเพื่อนเพราะว่าตรงเนี้ยมันแคบเนาะ เราก็ไม่ได้พอหมุนออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็หมุน น็อตออกมาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเป็นหัวแบบ หัวนี้เพื่อนดู นี่เราขันมาผมขันมาแล้ว นะครับมันจะเป็นหัวคล้ายๆหัว พลาสติกอะครับเนาะแล้วเป็นฮุก พอปุ๊บเนี่ยเพื่อนเอานิ้วเกี่ยวนะครับผมเอานิ้วเกี่ยวตรงฮุกออกมา มันจะ หรือใช้เล็บก็ได้เนาะหรือใช้ไขควงปากแบนก็ได้ มาแล้วก็ดึงออกมาตรงๆครับดึงออกมาปุ๊บมันจะเป็นเงี้ยเพื่อนเนี่ยผมให้ดูนะเห็นปะ เพื่อนต้องเอานิ้ว มันเป็นฮุกแหละพอเข้าไปกดปุ๊บมันก็จะล็อกปุ๊บอย่างนี้ใช่ปะเราก็ดึงมาตรงๆเลยครับดึงปึ๊ดออกมาตรงๆ เขาก็จะหลุดออกมาให้ง่ายๆนะครับผม นะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราดูวิธีการ ดึงออกมาดึงยังไงก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการดึงออกมานะครับผมเพื่อนต้องเอามือสอดเข้าไปใต้ล่างนะครับผมจะมี นี่ออก จะมีตัว กลไกเนาะที่ว่า สำหรับดันลงไปเนาะ ดันให้พวงมาลัยมันปุ๊บเห็นไหม พวงมาลัยก็จะลงมาเนี่ยเพื่อนมันจะมีช่องว่างเห็นปะ เราก็พวงมาลัยมันก็จะลงมาเนาะ นะครับเสร็จปุ๊บ วิธีการดึงเราดึงตรงนี้เนี่ยดึงนี่ป๊อกออกมาก่อนเนี่ยป๊อกออกมาหลุดมาข้างแล้วนะครับใช้สองมือก็ได้นี่ผมถือโทรศัพท์นะแล้วก็ดึงป๊อก ดึงป๊อกอย่างนี้อีกทีเห็นไหม หลุดมาแล้วเพื่อนง่ายนี่เห็นไหมง่ายๆเลย นะครับ เพื่อนก็ออกมา ง่ายๆเพื่อนเดี๋ยวผมใช้มือเดียวนะอ่ะโอเคง่ายไหม นะครับทำคนเดียวก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมีน็อตอยู่3ตัวตัวที่1นะเพื่อนตรงนี้นะ1 2 3เนาะเนี่ย3ตรงนี้เราก็ถอดออกมาเนาะเดี๋ยวผมทำการถอดก่อนนะครับ ใช้ไขควงเหมือนเดิมครับหมุนออกมานะครับ ผมกำลังถอดน็อตตัวท้ายนะครับ เพื่อนเวลาเพื่อนถอดเพื่อนต้องจำด้วยนะ ว่าน็อตตัวเนี้ย มันเห็นมันมีรู1กับรู2นะเพื่อนต้องจำว่ามันอยู่รู2นะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ถ้านับจากด้านซ้ายไปก็คืออยู่ด้านขวาสุดเนาะ นะครับส่วนที่ถอดมาก็จะอยู่ด้านขวาสุดก็คืออยู่รูแรกรูนี้นะครับเนาะ รูนี้นะ เพื่อนเดี๋ยวตอนประกอบเอ๊ะ มันก็จะไม่ได้ไม่ต้องไปจดประกอบยากนะเพื่อนนะฮะ ก็ จำทริคเล็กน้อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ผมจะดึง ออกมาแล้วนะครับ โอเคผมจะดึงออกมาแล้วครับก็คือเพื่อนเอามือสอดเข้าไปดึงมาตรงๆเลยครับเนี่ยดึงมาง่ายๆดึงมาเงี้ยนะครับเห็นไหม ก็ดึงออกมาอย่างงี้นะครับ ยกขึ้นมาเลยทีนี้เพื่อนจะเห็นว่า มันจะมีตัวอุ้ย เห็นไหมเพื่อนจะเห็นว่ามันติดเดี๋ยวนะโทษทีนะ จับไม่ถนัดเห็นป่ะเพื่อนดูตรงนี้ เห็นตัวนี้ไหมมันจะมีตัวกดเห็นป่ะ นะครับถ้าเพื่อนไม่กดตัวนี้ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกนะมันเป็นสล็อตเนาะ นะนี่ผู้หญิงก็ทำได้เนาะกดตัวนี้แล้วดึงออกมาเลย นะครับกดปุ๊บแล้วก็ดึงมาผมดึงให้ผมใช้มือเดียวด้วยนะ ลองดูนะ ปุ๊บ กดแล้วก็ดึง ออกไหม ถ้าไม่ออกเดี๋ยวต้องใช้สองมือนะ มันไอตัวนี้มันตามนะครับกดมือเดียวมันตาม เดี๋ยวผมพอดก่อน ผมใช้หนีบนี่แหละ ใช้กดมือดึงมือนะ ครับ กดแล้วก็ดึง ออกแล้วเห็นไหมเพื่อน นะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ก็เหมือนกันมันจะมี2ตัวนะ ตัวนี้ตัวหนึ่งเพื่อนตัวเนี้ยกด ตัวเนี้ยแล้วก็ดึงนะครับมันเป็นสล็อตแหละปึ๊บดึงออกมาแล้วใช่ไหมเพื่อนแล้วจะมีตัวเนี้ยติดกับ ตัวนี้ เนี่ย เขาจะแค่พันเทปไว้เฉยนะตัวเนี้ยนะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรดึงแกะเทปออกได้แกะเทปพันสายไฟออกได้เลยแล้วก็ดึงมานะครับมันเป็นแค่ ยึดสายไฟไว้ไม่ให้มีปัญหาเท่านั้นเองโอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ถอดตัวนี้ออกมาแล้วเราไปเปลี่ยนกันตัวนี้ก็จะมีกิ๊บล็อกเหมือนกันแหละเดี๋ยวเราไป เอาออกไปทำที่บ้านดีกว่าไฟสว่างๆหน่อยนะครับ โอเคผมถอดออกมาจากรถแล้วนะครับเรือนไมล์ Fortuner เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการถอด น็อตกันเนาะจะมีน็อตตรงนี้2ตัวเนาะเพื่อเปิดฝาด้านในก่อนนะครับ โอเคผมถอดน็อตก่อนนะครับ โอเคผมเอาน็อตออกแล้วนะครับต่อไปเพื่อนจะดูตรงนี้เห็นไหมเพื่อนจะถอดตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยฝาเนี่ยนะครับเพื่อนก็เอามือ บีบอย่างนี้นี่ครับเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะครับยกมาอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ออกง่ายไหมเพื่อนเนี่ยออกง่ายไหมครับตามนี้นะครับ แล้วเพื่อนก็จะเห็นปริ้นตัวนี้ นี่ ตัวนี้ครับผมนี่ที่ต้องเปลี่ยนนะ เนี่ยนะครับเพื่อนหรือเปลี่ยนยกชุดก็ได้นะครับ ก็ใน Shopee Lazada ก็ขายอยู่นะครับ ทรานซิสเตอร์หรือบางครั้งเขาเรียก IC เนี่ยนะครับพวกเนี้ย นะครับก็จะอยู่ประมาณสัก45 บาท90 บาท100อันนี้แล้วแต่เพื่อนไปดูเป็นชุดนะครับชุดละ100 กว่าบาทก็มีอันนี้แล้วแต่ถ้าเพื่อนดูสังเกตนะ มันจะมีสีดำๆตรงนี้เห็นไหมเพื่อน เนี่ยตรงนี้เป็นบอกว่าลบนะ ฝั่งนี้เป็นบวกนะเพื่อนเราเพื่อนใส่ให้เหมือนเดิมแหละเพราะตัวที่เราซื้อมามันจะมีสีอยู่แล้วผมวางไว้ไหนเนาะเดี๋ยวพอดก่อนนะผมหยิบให้ที่ผมซื้อมา โอเคที่ผมสั่งซื้อมานะเพื่อน นะครับสีมันก็จะเหมือนกันเลยเนี่ยมันจะมีไอ้ความสีดำตัวเนี้ย เนี่ยเพื่อนเห็นไหม แกะหยิบแป๊บนึงแกะให้ คู่นะครับ นี่เห็นไหม เป็นสีดำ นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะเป็นขาอยู่ข้างๆแหละฝาขาตรงข้ามกันนะครับตรงสีดำนะเพื่อนย้ำนะ เป็นขั้วลบนะเพื่อนต้องใส่ให้มันเหมือนเดิมนะเพื่อนก็ดูจากตรงนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนกันไหม อุ้ยเหมือนกันนะ นะครับ เหมือนกันโอเคเนี่ยง่ายๆนะครับสักครู่นะ ปิด ผมเปิด โน้ตบุ๊กไว้แป๊บนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะ ผมย้ายกล้องก่อนนะครับ เพื่อนครับแล้วก็บอกว่าเพื่อนอย่าไปถอดอันนี้เด็ดขาดนะครับ ตอนเมื่อกี้เอาออกไปเลยหรือว่ายกไปให้ช่างเนี่ยทำทั้งอันนี้เลยนะครับถ้าถอดมาปุ๊บเนี่ยมันต้องมานั่งใส่ไอตัว เนี่ย เข็ม อะไรเข็มน้ำมัน เข็มความร้อนเข็มเรือนไมล์เข็มเนี่ยเพื่อนอย่าถอดนะเชื่อผม ต้องมานั่งใส่คือมันน่ารำคาญจริงถอดยากไหมมันไม่ยากหรอก ประกอบมันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า จะไปเสียเวลาทำไมเนาะพี่ผมว่า เพื่อนไม่ต้องอะไรหรอกนะ ผมพอดก่อนก็คือ เพื่อนไม่ต้องถอดตัวนี้แล้วบัตรกีอ่ะเอายกให้ช่างเขาทำทั้งตัวเรือนเลยนะ เนี่ยวันนี้ฝาครอบมาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาตั้งเรือนไมล์ใหม่ก็ต้องมาถอดอันนี้อีกแล้วค่อยๆใส่ไปพอถอดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะหลุดตรงเนี้ยมันจะมีเข็มข้างในเห็นไหมเป็นเข็ม ข้างในเต็มเลยเห็นปะ นะ โอเค confirm นะไม่ต้องถอด <laughs> ไม่ต้องถอด แผ่นไอ้นี่ออกมานะเนี่ยแผ่นตัวเนี้ยนะโอเค แต่อยากถอดก็ตามใจนะ โอเคครับ เดี๋ยว pause ก่อน เดี๋ยวผมจะทำการ บัดกรีนะครับแล้วใช้ คีม จริงๆนั่นเป็นคีมปากจกจิ้งจกนะครับเล็กๆแล้วก็บัดกรีจิ้ม จิ้มออกนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับจิ้ม ความร้อนที่ค่อยๆจิ้มนะครับ จิ้มไปตรงนี้แล้วค่อยๆโยกนะครับผมนะฮะ มันจะมีสองขาไหมครับเพื่อนเพื่อนจำนี้นะว่ามันอยู่ด้านไหนนะครับตัวสีดำๆนี่ผมบอกไว้แต่แรกนะครับผม นะครับ ค่อยๆค่อยๆเอาออกเนาะเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ย ไม่ชำนาญนะครับ หรือไม่แน่ใจก็เอาไปที่ร้านทำดีกว่าครับ ให้ที่ร้านเอาออกนะครับ ร้าน พวก ซ่อมทีวี พวกอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าต่างๆครับผมถามเขาทำให้ทำได้หรือเปล่าปกติก็จะประมาณ80 บาทนะครับ ไม่เกิน150 บาท นะครับ เอาไอตัวนี้ครับ ไอ IC นะครับ ไปให้เขาด้วยนะครับผม โอเค โอเค ผมเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ค่อนข้างขี้เหร่มากเลย เอาขาที่มาขา <laughs> คือด้วยขาของเขาอะ ตัวขาเขาเองแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อน ไอ้ขาเป็นขาวๆไอ้เป็นสีเงินเงินเพื่อนเนี่ยมันหนึ่งสองเนี่ย คือมันไม่ได้ยื่นออกมาเพื่อน พอมันไม่ยื่นออกมาเนี่ยเดี๋ยวนะ มันไม่ยื่นออกมาเยอะอะ มันนิดเดียวอะมันก็เลยแบบทำให้แบบ เวลาเชื่อมตรงเนี้ยมันเชื่อมยาก เนี่ยเชื่อมเนี้ยเชื่อมยากมาก ดูเนี่ยโอ้โหเชื่อมน่าเกลียดเลย เดี๋ยวไปลองดูใช้ได้ปะ แต่ลองขับลองโยกแล้วว่ามันก็โอเคนะ แน่นอยู่นะ ไม่แน่นมาก หรอกเพราะข้างเนี้ย แต่ผมว่า คือไม่อยากจี้เยอะกว่านี้ละนะครับ ก็เอาเดี๋ยวไปลองดูกันว่า ไปกลับไปทางใช้ได้โอเคจบนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปประกอบที่รถกันครับ โอเค ผมอยู่ที่รถแล้วนะครับ ผมทำการใส่นะ ก็คือสรุปว่าผมก็ต้อง มาใส่เข็มไมล์เอาที่รถเนาะ เดี๋ยวผมก็ จะเริ่มใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวเข็มไมล์ใส่ที่หลังนะครับ จริงๆที่บอกเพื่อนไป ก็ตัวทวนเนาะ ไอตัวแผ่นที่เราถอดสีพลาสติกเนี่ยออกมาแล้วนะครับผมนะถอดน็อตสองตัวนี้นะ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราจัดการบัดกรีเลยนะครับ บัดกรี IC เลยนะ ไม่ต้องถอดตัวแผ่นสีเขียวที่ผมบอกอะ ออก เพราะว่าถ้าออกปุ๊บเนี่ย เข็มไมล์ตามเนี่ยจะหลุด เราต้องมาตั้งตอนที่อยู่บนรถด้วย เพราะว่า ต้องสตาร์ทรถนะครับ ถึงจะตั้งได้ เพราะว่าเข็มไมล์มันจะไม่ตรงไงมันจะไม่ตรงกับ ตัวเลขตอนที่เราเสียบเนี่ย มันจะไม่ตรงกับเลขศูนย์เลขศูนย์นะครับ หรือตรงกับ น้ำมันกับความร้อนอะไรเงี้ยนะครับผมอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวผม เสียบนะเวลาเสียบสล็อตก็ ถอดอันไหนก่อนนะครับ อันนั้นถอดทีหลัง อันไหนถอดทีหลังก็เสียบอันนั้นเข้าก่อนเนาะ โอเคนะ ผมจะการติดตั้งก่อนนะครับ หลังผมใส่สายไฟสวิตช์ เมื่อครู่แล้วนะครับผมก็ จะทำการใส่เข็ม ที่ถอดมานะครับก็คือเข็มตัวนี้ นะครับ นะฮะนี่สังเกตไหมฮะ เข็มตัวกลางเนี่ยครับเข็มไม้เนี่ยจะสั้นกว่าตัวนี้ตัวนี้จะ สั้นกว่าเห็นไหมครับเนี่ยถ้าไปวัดกันมันจะพอดีกับเส้นขอบอยู่แล้วนะครับเพื่อนไม่ต้องตกใจเลย ก็หากล่องใส่เอาไว้นะครับ แยกไว้ต่างหากเลยแต่กรณีที่ผมบอกเมื่อครู่ไปเพื่อนไม่ถอด ฝาที่ผมบอกเขียวๆครับคือไม่ต้องถอดแผ่นตัวนั้นออกมาดีที่สุดนะครับเพราะเดี๋ยวมาตั้งต้องมาตั้งใหม่เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ติดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูไฟนะไฟขึ้นเห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเร่งได้นะฮะเนี่ย เร่งจากตัวนี้เนาะ เห็นไหม พอเร่งปุ๊บไฟก็จะสว่างขึ้นเนาะ นะครับโอเคผมก็จะ บอกเพื่อนว่า เมื่อกี้อ่ะ ผมเชื่อมแล้วมันไม่ติด ทีนี้ผมก็เลยไปเชื่อมใหม่ทีนี้จะบอกเพื่อนมันจะมีเทคนิคนิดนึงนะ เวลาถ้าเพื่อนจะบัดกรีอ่ะ ขาไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมเพื่อนมันจะจมไปแบนๆไปเงี้ย เห็นไหมเขาขาเนี่ยตรงที่เป็นสีตะกั่วตะกั่วเนี่ยที่ยื่นออกมาสองข้างเนี่ย นะครับ ต้องดึงมันขึ้นมาตรงๆนะแล้วบัดกรีมันจะง่ายเพื่อนแล้วก็ดันลงไปเนี่ยเทคนิคมันมีอยู่แค่นี้เอง นะครับไม่งั้นมันเชื่อมบัดกรียากอะนะครับ โอเคนี่ก็เป็นเทคเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะใส่สายไมค์ก่อน นะครับโดยวิธีการนะครับเพื่อนเห็นไหมเนี่ยตัวนี้มันไม่ตรงใช่ไหมอ่ะผมก็ต้องใส่ใหม่ใช่ป่ะ ผมก็ดึงออกมาปึ๊ด แล้วหารูใหม่ผมก็ต้องให้ตรงนี้มันตรงศูนย์นะครับนี่ผมถือมือเดียวผมทำยาก ผมก็ต้องขออนุญาตพอดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมใส่เสร็จแล้ว มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเพื่อนผมทำการใส่เข็มไมค์เสร็จแล้วนะฮะผมจะมีทริค บอกเพื่อนตอนใส่นะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนดูนะขึ้นอะไรมา ครับ เนาะ เดี๋ยวเพื่อนดูเข็มตัว C นะพอผมปิดสวิตช์นะมันจะลง มันไหลลงแล้วทีนี้มันมืดแต่ดิมองไม่เห็นเลยดิลองเปิดดิแสงเข้าไหม แสงเข้างี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย เอาตัวเพื่อนเห็นไหม เดี๋ยวมันเสียบนะ เพื่อนดูนะ มันขึ้นไปเห็นไหมครับ คือตัวเนี้ยเพื่อนจำนะ มันจะอยู่ท้ายเลยตัว C มาหน่อยนึง ทีนี้เวลาเพื่อนใส่อ่ะเพื่อนอย่ากดแน่นเพื่อนใส่แค่แบบ เหมือนจิ้มไว้แค่ปลายๆอ่ะเดี๋ยวพอเราแก้ใช่ไหมเราต้องดึงออกอ่ะไม่มีใครใส่ครั้งเดียวแล้วเป๊ะอยู่แล้วครับผม เข็มน้ำมันก็เหมือนกันเนาะเข็มน้ำมัน2อันเนี้ยใช้อันไหนเสียบก็ได้เหมือนกันเพราะความยาวเท่ากันเหมือนกัน เข็มตัวน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวเปิดกันนะ มันจะอยู่ มันจะอยู่เกือบถึงขีดตัว E ตัวเนี้ยนะครับเพื่อนเนี่ยไปปลายตัวเนี้ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะ ก่อนเพื่อนถอดอ่ะเพื่อนถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้ จะได้รู้ว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่เพราะปัญหาหลักเลยคือ พอดีผมถ่ายรูปไว้ไงถ้าไม่ถ่ายไว้เนี่ย ปัญหาคือเราไม่รู้น้ำมันเราเติมมาเท่าไหร่ตรงเนี้ยเป็นปัญหาเลยแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่แนะนำถ้าตอนเสียบเนี่ยเสียบน้ำมันเนี่ยเสียบน้ำมันนะเพื่อนก็ ปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็ตั้งไว้ตรงตัว E แบบเนี้ยก็จะรู้เลยน้ำมันเหลือเท่าไหร่ นะครับส่วนความร้อนเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ มันต่างกับน้ำมันนะ ตัวความร้อนเนี่ยเวลาเพื่อนใส่เข็มเนี่ยเพื่อนต้องเปิดสวิตช์แล้วใส่ให้ตัวความร้อนมันถึงตัว C เพราะเราเพื่อนปิดปุ๊บอะ ปิดปุ๊บมันจะลงมาเดี๋ยวดูนะให้มันจะลงมาหลังตัว C ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ขึ้น ไปตรงนี้แต่ตอนเราตั้งเราต้องตั้งให้มันตรงกับขีดล่างไง เพราะนั้นเราต้องเปิดสวิตช์ตอนตั้งความร้อนอุณหภูมิความร้อนเราต้องเปิดสวิตช์ นะครับแต่ตอนตั้งน้ำมัน เราปิดสวิตช์ต่างกันไหมเพื่อนอันนี้เป็นทริคนะ แล้วมันก็จะอยู่หลังตัว E พอดีนะครับ ส่วนทริคของ เกจวัดความร้อนกับไมค์เนี่ยไม่ยากเพื่อน เพื่อนจะเปิดไฟอย่างนี้แล้วใส่ก็ได้แต่ผมเปิดไฟแล้วใส่นะสองนี้เพราะมันใส่ง่ายมันมองเห็นไง นะครับ มีน้ำมันตัวเดียวที่ต้องปิดสวิตช์แล้วเราใส่เอางี้สรุปอย่างนี้นะครับต้องปิดสวิตช์ตัวเนี้ยปิดสวิตช์นี่นะปิดสวิตช์อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่เข็ม นะครับแล้วเราตั้งให้มันถึงตัว E มันน้ำมันก็ขึ้นไปดีเป๊ะ แต่อุณหภูมิความร้อนนะครับเรือนไมล์แล้วก็ ไมล์วัดรอบให้เราเปิดสวิตช์แบบเนี้ยแล้วใส่เข็มอันนี้จะง่ายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองกันดูกันว่าใช้ได้ไหม นะครับผมตั้งแล้ว ก็คือ ขึ้นนะ ตัวไมล์วัดรอบขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ขึ้นไหม นะครับผมลองความเร็วดู ว่า ไมล์ผมขึ้นไหม ไมล์ขยับแล้วนะเพื่อนเห็นป่ะ นะครับไมล์ขยับแล้ว โอเคก็คือใช้ได้ปกติแล้ว นะครับ ก็มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า ถามว่าแต่มานั่งใส่เข็มทำไมมันเสียเวลาใช่ไหมผมก็เผลอแกะเพลินไง แกะเพลินนะเพื่อนมันขึ้นแล้วใช่ไหมเห็นไหม นะครับก็เอาเป็นว่า เรียบร้อย ผมก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมันยาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญก็คือพูดง่ายๆ ทริคมันก็มีความสำคัญเนาะเวลาเราแกะเราอะไรเงี้ยนะครับเวลาเราใส่กลับเราก็ใส่จากที่เราถอดมาท้ายสุดกลับไปด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับเราจำว่าเราถอดอันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับเวลาเราใส่เราก็ใส่จากข้างหลังไปข้างหน้าแค่นั้นเอง นะครับก็ผมมีคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อนมีอะไรก็ ไลน์มาถามได้ถามว่าผมเปลี่ยนชิปไว้IC ไปกี่ตัวผมบอกเลยผมเปลี่ยนตัวเดียวนะ ตัวที่ผมชี้ให้ดูนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยผมสำรองเอาไว้นะครับเผื่อมันเสียอีกก็เอาไว้ใส่อีกนะครับผม เพราะผมซื้อมาเป็นชุดชุดหนึ่งก็ประมาณ จะจำไม่ผิด 85 บาทหรือ100กว่าบาทนี่แหละนะครับโอเค ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยผมก็จะมีอะไรแบบเนี้ย ดีๆนะครับเสียตังค์น้อยหน่อยเดี๋ยวบอกก่อนวีโก้กับ Fortuner มันเหมือนกันนะครับทั้งวีโก้และ Fortuner ทำแบบนี้เหมือนกันเลยเพื่อน ดีกว่านี่เพื่อนเสียแค่หลักร้อยนะ ดีกว่าเพื่อนไปเสียทิ้ง 1,500 1,600 นี่เข้าศูนย์นี่ เสียเป็นหมื่นนะครับ โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบาย นี่หลังจากซ่อมเรือนไมล์เสร็จนะครับก็เปิดก็จะเป็นซอไฟแบบนี้แหละ ครับ มีเสียงดังปักนิดนึงนะครับผม เป็นอันเรียบร้อย นะครับ ใช้ทั้งหมดตัวเดียว10 บาทนะครับผมถ้าเป็นเปลี่ยนตัวเดียวนะแต่ถ้าเป็นอะไรตั้งชุดก็อาจจะเป็น85 บาทหรือ100กว่าบาทแล้วแต่คนขายนะครับโอเคสวัสดีครับ Shopee Lazada จัดไป